สวัสดีครับ สิบห้าค่ำเดือน สิบเอ็ด นะครับ วันนี้ ที่จังหวัดหนองคายมีบั้งไฟพญานาคครับ จุดที่เห็นอยู่ตรงนี้คือบ้านท่าม่วงอำเภอรัตนวาปีนะครับ ขอบคุณพี่สุวรรณาที่ส่งคลิปมาให้ลงช่อง YouTube นะครับ ปีต่อๆไปครับ ถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้ไปถ่ายด้วยตนเองนะครับ ปีนี้ชมคลิปจากพี่สุวรรณาที่ส่งมาให้ก่อนครับ ไปรับชมกันครับผม
ไม่ถ่ายหรอกขอเห็นกับตา ห้าลูก
น้ำนะไม่ใช่ฟัง น้ำเนี่ย
ได้เห็นแล้วไปเล่าว่าไม่ได้มาจากข้าง
มาจากน้ำ